โอ้ย โยพี่บอลสั่งกูเขาก็กูเปลี่ยนเลยไม่เปลี่ยนมึงมึงใส่ชุดเหลืองไปด้วยกันมาได้เหมือนกันเพราะพี่บอลเขาก็ใส่ชุดเหลืองมาไอ้เหี้ยพี่บอลจิกหัวกูมึงมึงเขาจะกอกูลงเหว
อ่ะ อันนี้
อย่า
โยเขาจิกหัวกูไอ้โย้ย
เอา กด เอาดูดูดูเล่นอะไรกัน
ไอ้โย้ย
เฮ้ย
นะเกมนี้
เฮ้ย
ไม่หยุดดูหน้าตาน้องจะเอ็นดูขนาดนี้หน้าตาน้องน่าจะเอ็นดูขนาดนี้เพื่อทำร้ายเราได้อย่างไร
อ่ะ สตาร์ทไม่
อ๋ออันนี้มัน
เอาพี่ดาน
อ่ะ
อะ
พี่ดานพี่ดาน
เอ้า
ไม่ไม่ไม่ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
อันนั้นแหละอันนี้ก็ได้ไม่เป็นไรโอ้ยไอ้จิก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 
อ่า อะไรอะไรกัน
Yet they can't fly and never will.
อ้าว
เอ้า
อ้าวอ้าวแล้วใครตกมาเนี่ย
เอ้า
เฮ้ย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 จะตกจะตกจะตกช่วยเฮฟวี่ ช่วยด้วย
อ้าว โอ้ย ช่วยกูด้วย โยเขาจะฆ่ากู
ขี่ ขี่ช้างขี่ช้าง ขี่
ยอด
กูไม่ มันจะมาคอยโอ้ยโอ้ย เหยียบจะเหยียบมันจะเหยียบเหยียบเอ๊ะอ่อย
ไม่ไม่ เขาให้เอากล่องอ้าย
อยากเหยียบไว้อยากทำตัวมีประโยชน์
อ้า no no
มานี่เลยเฮ้ยผ่าด่านเลย
ไปค่ะพี่เมย์
no
เฮ้ย ขี่คอไป
no
เฮ้ยทำงานมาคนนี้
เออเออตัวอย่างนี้ตัว
จะได้ไหมเนี่ย
ไปไงอ่ะ
ยก
ทำไมไม่เอากล่องทับไว้อะ
ยกกล้องสิยกกล้องเนี่ยยกยกแบบเอาเมาส์เอาเมาส์ขึ้นอ่ะเอาเมาส์ขึ้นอ่ะ
พักพัก อ๋ออ๋อมันยกได้เหรอ
แล้วก็วาง
มันได้ยังอ่ะ
ได้ได้ เนี่ยเราทำไว้เนี่ย
พ่ออุ้มลูกอะ
ขึ้นลิฟต์เอาขึ้นลิฟต์
ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
เอาขึ้นลิฟต์
อ่ะเอาเอาไหนคือลิฟต์
มานี่ มาตรงนี้นี่ลิฟต์
อ๋อเอาฝั่งนั้นไม่ใช่ลิฟต์เหรอ ทำไมปุ๊บ
ไม่ใช่
มอง
ฮะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ เดี๋ยว
มาน้องไอ้หนูมาเร็ว
อ่ะ กด
เอาหนู
มันโยเมายา
จะได้ไหมนะจะได้ไหมนะเออ
โอ้ยจิก เดี๋ยวก็จิกกู
เอ้ยอ่ะ เอาละยากแล้ว <laughs> ดึงอะไรอยู่ในฟิล์มเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
หยุดหยุดหยุดพี่พี่อย่าหยุดหยุดเฉยๆหยุดเฉยๆหยุดหยุด
เอาไงอ่ะ
หยุดกลับมากลับมาเออหันหลังหันหลัง
อะไร
หันหลังอยู่กลางๆเลยอยู่กลางๆเลยอยู่กลางๆแล้วหันหลังมานี่หันหลังมานี่เออเออ เอ๊ะจะ อะไรไม่ได้
จะทำอะไรจะทำอะไร
จุ๊บ
<laughs> มันจะ จับไหล่ดิ เนี่ยคลิกค้างอ่ะเออแล้วก็จับไหล่
จับอะไรจับอะไรแต่ว่ามันไม่ได้หรอก
จับไหล่ ได้ยัง
ไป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 
<laughs> เดินไม่ได้เดินไม่ได้ เดินไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย วันนี้เดี๋ยวจับเอง เออ เฮ้ย นี่มันมีบทสอนอยู่นี่
พี่ไปขึ้นทางนี้ได้
Climbing.
อ้าว
Fall.
อ้า ยังจะอยู่อีกเหรอ
พี่ อยู่
เออใช่ไหม ก็ ไม่ไหว คนเดียวไม่ไหว ปล่อยมือ ปล่อยมือซะ ปล่อยมือซะ
ไม่พิมทิ้งเพื่อนไปไม่ได้
ปล่อยมือ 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 เห็นไหมไม่งั้นเราจะตายทั้งหมด
พิมทิ้งเพื่อนไปไม่ได้
ไม่งั้นเราจะตายทั้งหมด
พิมไม่อยากทิ้งเพื่อนโยมึงอะ
ปล่อยมือเดียวปล่อยมือหนึ่ง
ปิมปล่อย
ปล่อย
ปล่อยมือหนึ่งปล่อยมือหนึ่ง
ปิมปล่อยปิมปล่อยปิมปิมปล่อย
ปล่อยปล่อยปล่อยมือ
ปล่อยมือหนึ่ง
ปิม
หนึ่ง
ปล่อยมือหนึ่ง
ปล่อยหัวปล่อยหัวกู
ไปแล้วไปแล้ว
เออ
ปล่อยปล่อยเออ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 
แล้วก็เกาะ ดึงด้วยช่วยดึง แล้วจับไว้นะจับไว้นะเออ
เอ๊บ
เย็นเย็น
โยสุดมากเลย
แล้วจะตอบยังไงอ่ะ
ถอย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 พี่ชายถอยถอยขึ้นเองได้ถอยถอย
ตกนั่นไงวะ โอ้ย
พี่บอส ช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ย เกือบตก
พี่บอส
ขาไว้ก่อนขาไว้ก่อนพิมพ์ปล่อยมือพิมพ์พิมพ์ปล่อยมือ
พี่บอส เออ
จับพี่ดิจับพี่ดิเออ เอ้ย โน่นเหนื่อยจัง โน่นต้องต้องกระโดดก่อนกระโดดก่อนกระโดดไปฝั่งไงแล้วก็กระโดดรถไฟไงเออ
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย
พี่บอส
จะรอดไหมนะ เฮ้ยเอาว่ะ
มือเขาเขาเขาติดคอกูเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
มาไปด้วยขี้เกียจเดิน
ไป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 ดีไปดีเดี๋ยวพาเดินเดี๋ยวพาเดินไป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 เดี๋ยวอุ้มไปเองโอ้ยอยู่ดีนี่เด้อจับไม่โดน
เอ๊ะ เดี๋ยว
ไป
เดี๋ยวเอ้ย
มันต้องแยกสิ มันต้องแยกก่อน นี่เดี๋ยวแบ่งให้ก่อน นี่มันต้องมันต้องแบ่งอย่างนี้
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
อย่า
ตัวตัว
อย่าปิดประตู